เชี่ยวน่ากลัว ขับไปกลับไปขับ650เหมือนเดิมดีกว่า CB เรา CB ลูกรัก โอ้ย ใครบอกไม่แรงว่า เอาที่ไหนมาพูด เดี๋ยวมาลองขับกันให้ดูนะอันนี้เราอาจจะไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายขับปกติแหละ อยากรู้ว่าใช้งานเป็นยังไง อันนี้เราเอามาขับให้ดูแล้วนะ ผมบอกเลยว่าตอนขึ้นเนี่ยสำหรับคนตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยลำบากนิดนึง อ่ะเพราะว่า นอกจากจะขาไม่ถึงแล้วอ่ะขามันยังเหยียดไปข้างหน้าอีกมันก็เลยทำให้เราขึ้นลำบากแต่เดี๋ยวแล้วนี้เราจะมาลองขับให้ดูกันนะว่าการขับมันเป็นยังไงบ้างแรงไหมคนชอบดูถูกว่าไอ้รถแบบนี้มันไม่แรงหรอกผมบอกเลยนะว่าไม่จริง ด้านการใช้งานการขับขี่นี่ ถ้าคนขาถึงอะข้างหน้าผมว่าน่าจะสบายนะแต่ว่าผมตัวเล็กไปหน่อย มันเลยทำให้รู้สึกว่า มันฝืนๆนะ ถ้าบอกว่าอย่างนี้นะให้ซื้อจริงๆผมคงไม่ซื้อ มันฝืนผมไปหน่อย คือเราตัวเตี้ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าเราตัวเตี้ยแต่ขามาขับได้ไหมขับได้เนี่ยขับไปดูแล้วนี่ไง แต่ถ้าใจรักอะ มอไซค์อะอะไรก็ขับได้ ผมบอกเลย <coughs> เอาเรื่อง ดีดหน้าสั่นเลยนะเนี่ย แต่อย่าเร็วมากนะนี่ในซอยนะผมจะช้าไว้เดี๋ยวไปเร็วเดี๋ยวไปขับข้างนอกให้ดู อันนี้ตะกี้แค่แซงนะ เดี๋ยวมาลองเร่งให้ดูหน่อย ตาเร่งมันก็ใช้ได้นะแต่รถมันอะ ทดรอบมาค่อนข้างแบบรอบมันค่อนข้างน้อย มันเลยไม่จัดมากแต่ผมว่าแบบนี้ดีพอรถเนี่ย มันไม่ได้เอาไว้ซิ่งมันเอาไว้เท่ไม่จำเป็นจะต้องแรง ขี่ไปอะเที่ยว650แบบ CBR ส่วนตัวผมใช้อยู่นะผมว่าอันเนี้ย คือแม่งเท่เท่อย่างเดียวอะมันเท่นะแค่คำว่าเท่เลยอะ โอ้มันก็แรงในรูปแบบของมันผมว่าประมาณนี้ขับโอเคแล้วเบรกอยู่นะกดแล้วหยุดเลย กดแล้วแบบไม่มีแบบงี่เง่าอ่ะแบบต้องกระทืบเบรกแรงๆเนี่ยเบรกหน้าเบรกหลังเบรกอยู่เลย นี่แต่ผมชอบเครื่องยนต์เวลามันเดินนะ มันเดินแบบ มันไม่สั่นด้วยนะ นึกว่าจะสั่นๆ เฮ้ย มัน feel มันดีว่ะ ไม่แย่ ไม่แย่ ผมแนะนำใครชอบทรงนี้นะ จัดเลย ราคาถูกด้วย นี่แต่เบรกมันอยู่ว่ะ เบรกมันใช้ได้เนี่ย ถือว่าพอสำหรับคันนี้แล้วกัน ขับดีขับดี ตะกี้เลี้ยววงเวียนเสียวๆหน่อยนะ มันไม่ใช่รถเราด้วยเฮ้ยขนลุกเลย <laughs> CBR 650ลูกรัก คิดถึงยังเลย ขับยากอยู่เนี่ย ผมตัวเล็กแกมันเลยเสียว คนปกติคงไม่เสียวหรอก ใช้ได้ใช้ได้ เอานะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละ โอ้โหผมบอกเลยว่า มันดีกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลย ผมคิดว่ามันจะขับยากกว่านี้แบบอะไร ถึงแม้ว่ารู้สึกว่ามันจะแบบ อัตราทดเกียร์เขาจะตัดมาแบบค่อนข้างไวนะ แต่ก็ ไม่แย่นะจริงๆแล้วอะ ใช้ได้เลย โอเค ประมาณนี้แหละ สวัสดีครับ